ประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตรวจเยี่ยมโรงงานหัวบุกในพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อส่งเสริมการปลูกหัวบุก พัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ บุกตลาดเอเชีย จีน เกาหลี ญี่ปุ่น นายกลิน สารสิน ประธานกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย รองประธานกรรมการหอการค้าไทย นำคณะหอการค้าไทย หอการค้าจังหวัดตาก และททท.สำนักงานตาก ลงพื้นที่จังหวัดตาก เพื่อตรวจเยี่ยมโรงงานหัวบุกในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด เพื่อศึกษาข้อมูลด้านการค้า การลงทุน ในโครงการส่งเสริมการปลูกหัวบุก พัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ บุกตลาดเอเชีย จีน เกาหลี ญี่ปุ่น นายกลิน สารสิน กล่าวว่า บุกเป็นพืชเศรษฐกิจทางการเกษตรตัวใหม่ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกร โดยไม่ทำลายธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยบุกเป็นพืชที่มีสารประกอบด้วย น้ำตาล กลูโคส และแมนโนส ซึ่งเป็นเส้นใยอาหารธรรมชาติ มีลักษณะเป็นวุ้น สามารถเพิ่มพลัง และขัดขวางการดูดซึมน้ำตาล ลดคอเลสเตอรอล และไตรกลีเซอไรด์ที่จะเข้าสู่กระแสเลือดได้เป็นอย่างดี เป็นอาหารลดความอ้วน และอาหารเสริมสุขภาพ เช่น วุ้นบุก วุ้นเส้นบุก เป็นต้น โดยเฉพาะชาวจีนที่มักนิยมนำไปแปรรูปเป็นอาหารบริโภค ในช่วงเทศกาลกินเจ จึงส่งเสริมให้กลุ่มเกษตรกรหันมาปลูกบุกเนื้อทรายกันมากยิ่งขึ้น เนื่องจากมีตลาดรองรับ ราคาดี เป็นที่ต้องการของหลายประเทศ อาทิเช่น ประเทศจีน ญี่ปุ่น เกาหลี ที่สำคัญเป็นพืชที่สามารถปลูกแทรกได้ในพื้นที่ โดยไม่ต้องตัดไม้ทำลายป่า หรือภายในพื้นที่สวนประเภทไม้ยืนต้นทั่วไป ซึ่งจะส่งเสริมให้เป็นพืชเศรษฐกิจต่อไปในอนาคต นายกลิน สารสิน กล่าวว่า ที่ผ่านมาจังหวัดตาก สามารถสร้างรายได้จากการส่งออกหัวบุก ในพื้นที่ไม่น้อยกว่า 50,000 ตันต่อปี โดยเฉพาะประเทศจีนที่มีความต้องการหัวบุกเป็นจำนวนมาก เนื่องจากสามารถใช้ทำเป็นอาหารเพื่อสุขภาพแล้ว ยังสามารถนำวัตถุดิบไปใช้ผลิตเครื่องสำอางได้อีกด้วย หัวบุกเป็นสินค้าเศรษฐกิจตัวใหม่ที่จะเพิ่มรายได้ ลดความยากจน คืนธรรมชาติ คืนความสุขสู่เกษตรกร ภายใต้โครงการพัฒนาราษฎรชาวไทยภูเขา จึงส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชชนิดนี้ เพื่อเพิ่มช่องทางการปลูกพืชที่ไม่ทำลายป่า สามารถอยู่ร่วมกับป่าได้ ทั้งนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และหอการค้าไทย จะนำข้อมูลต่างๆที่ได้รับ ไปประชุมหารือถึงแนวทางพัฒนาปรับปรุง เพิ่มความรู้ให้กับกลุ่มเกษตรกร และประชาชน ตั้งแต่กระบวนการคัดเลือกพันธุ์บุก การปลูก การดูแลรักษา การเก็บผลผลิต การจำหน่าย การแปรรูป รวมถึงแหล่งรับซื้อ และการจัดให้เกษตรกรพบผู้ซื้อ ในรูปแบบการจัดแสดงตามบูธ แสดงสินค้าของโรงงานประกอบการแปรรูปหัวบุก ซึ่งในอนาคตจะสามารถช่วยลดการปนเปื้อนของสารเคมี ปุ๋ย ลดปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า เนื่องจากหัวบุกปลูกง่าย 1 ปีขายได้กำไรงาม สามารถปลูกทิ้งไว้โดยไม่ต้องใช้ปุ๋ย